เดี๋ยวพอได้ยินสัญญาณระฆังนะคะ จะขอให้เราเดินไปเรื่อยๆ เดินไปในพื้นที่ว่าง พอได้ยินสัญญาณระฆังอยู่ใกล้ใครก็ขอให้จับคู่คนนั้นแล้วก็นั่งลงนะคะพอเราจับคู่เสร็จแล้วเรานั่งลงปุ๊บเนี่ย จะให้เวลา เราวาดภาพอย่างอิสระนะคะ คู่ละ2 นาที ให้วาดภาพของเราแล้ววาดภาพของเพื่อนด้วย ให้จับคู่กับคนที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วก็นั่งลง ลองถามตัวเราเองลองย้อนไปตั้งแต่ตอนที่ให้โจทย์นะคะ ตอนที่เพื่อนมาเติมในภาพของเรา แล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด เราจัดการกับความคาดหวังเรายังไง
อันนี้ก็จะเป็น แง่มุมที่เราพาไปสัมผัสเรื่องราวที่เป็นตัวเขา แต่ว่าเป็นในเชิงปฏิสัมพันธ์นะคะระหว่างตัวเขากับคนอื่น รวมทั้งท่าทีที่เขามีต่อการทำงานร่วมกันของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ก็จะเห็นความขี้เกรงใจไม่ว่าคือจับได้ว่าถ้าเราสนิทกับคนนี้เราก็จะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยว่าแต่ถ้าไม่สนิทเราก็จะต้องมี ความเกรงใจความไว้ท่าทีมันต้องเกิดขึ้นอัตโนมัติไม่สามารถห้ามได้อะค่ะ
ก็อยากให้เขาได้มีพื้นที่ที่เขาจะได้ระบายออกนะคะ เพราะการระบายออกผ่านการพูดเนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยได้เห็นตัวเองชัดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ขณะเดียวกันนะคะที่เขาพูดเนี่ยเพื่อนก็จะมีโอกาสได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเขานะคะ รวมทั้งบางประเด็นของเพื่อนก็อาจจะเป็น คำตอบบางอย่างให้กับตัวเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ชอบมากเลยใน6ครั้งเนี่ยรู้สึกครั้งนี้เหมือนเห็นตัวเองเยอะอะเยอะแล้วแบบรู้สึกสนุกสนุกที่เห็น
เราพลาดไป และไอ้ความเถื่อนหรือความไม่สวยอ่ะ มันจริงอ่ะทีนี้พอเรารับมันไม่ได้เราก็ต้องทำให้มันสวยอ่ะซึ่งมันปลอมแล้วก็ สะเทือนใจ
วันที่3เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นไปในเรื่องของการที่ทำให้เขาเนี่ย ได้มีโอกาสเนี่ยทำงานศิลปะอย่างเป็นอิสระเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็ได้มีโอกาสกลับไปใคร่ครวญถึงโจทย์หรือคำถามที่สำคัญในชีวิตของเขาอย่างน้อย2เรื่องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องทั่วๆไปเรื่องนึงนะคะ แล้วก็เรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานอีกเรื่องนึงนะคะ ดูว่าใน2คำถามที่เป็นโจทย์สำคัญในชีวิตเขาเนี่ยเขากำลังเผชิญกับอะไร แล้วเขาอยากได้คำตอบอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเราก็จะให้เขาตอบคำถามผ่านงานศิลปะเหมือนกัน
จะมีคำถามอยู่2คำถามที่เราอยากที่อยากให้พวกเราลองเขียนคำถามแรกเนี่ยจะเป็นคำถามเกี่ยวกับ ชีวิตเราทั่วๆไปนะคะ ส่วนคำถามที่2มันมีโจทย์อะไรในการทำงานที่เราอยากก้าวข้ามงานชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นงานที่เราจะทำงานกับไทยแลนด์ไลน์เป็นหลักนะคะรูปร่างของคำถามมันน่าจะเป็นยังไงนะคะ รูปทรงของมัน สีที่แสดงถึงคำถามนั้น มันน่าจะใช้สีอะไรประเภทอะไร ลองเล็งภาพใดภาพหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกับเราได้ มันมีบางอย่างที่ดึงดูดเราเข้าไปหา โดยอาจจะไม่ต้องมีคำตอบอะไรแต่รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันดึงเราเข้าไป เอาภาพที่เราเล็งแล้วก็หยิบขึ้นมาเนี่ยนะคะซึ่งไม่ใช่ภาพของตัวเราเองนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเรามีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะตอบโต้กับภาพนั้น นะคะก็ขอให้เราหยิบกระดาษหนึ่งแผ่น นะคะเราจะตอบภาพนั้นด้วยงานศิลปะ
นะที่เขาตอบคำถามเพื่อนเนี่ย มันมีการเลือกอยู่นะคะเลือกที่จะตอบคำถามนะคะผ่านลายเส้นผ่านน้ำหนักของสีผ่านรูปทรงบางอย่างในภาพที่เพื่อนตั้งคำถามไว้นะคะวิธีตอบโจทย์ของเขาเนี่ยมันก็จะสะท้อนแง่มุมหรือมุมมองที่เขามีต่อสิ่งเหล่านั้นนะคะในด้านหนึ่งมันก็เป็นคำตอบของตัวเขาเองด้วย ขณะเดียวกัน เราก็จะมี งานศิลปะที่เขาได้ทำบนผนังนะคะซึ่งจะเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้ทำงานในลักษณะที่ เข้มข้นมากขึ้นนะคะได้นำเสนอสิ่งที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกเขาอย่างชัดเจนมากขึ้นเนี่ย
เรารู้สึกยังไง
ตรงนี้ค่ะก็จะทำให้
เราลองไปโอบกาย
งานศิลปะนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปตอบคำถาม
ได้
เกี่ยวกับชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทำให้ทั้
มันเป็นภาพใดแล้วลองหยิบ
ง ตัวเขาแล้วก็ตัวเพื่อนเนี่ย ได้มีโอกาสได้มุมมองนะคะ
บายนะคะ ตามสิ่งที่เราเห็น
ผ่านการอธิบายภาพ
และความเข้าใจของเราที่มีต่อภาพนั้น
นะคะของเพื่อนแต่ละภาพที่เขาเห็นว่า เขาเห็นแง่มุมอะไรบ้างในภาพอันนั้นแล้วก็ สามารถที่จะ ใคร่ครวญถึงสิ่งที่เขาให้คุณค่าด้วย
อันที่สองนะคะให้เราหยิบภาพที่เราวาดของเราครั้งแรกให้เราเนี่ยเอาภาพที่เราตั้งคำถามไว้ครั้งแรกเนี่ย มาวางนะคะ แล้วก็เอาภาพที่เราวาดตอบชาวบ้านเขาเนี่ยมาเทียบเคียงอาจจะเทียบในมุมไหนก็ได้นะคะแล้วลองดูความเชื่อมโยงของภาพ ว่ามันมีส่วนที่มันตอบคำถามเราเองหรือไม่
ทำยังไงให้เขาเนี่ย สามารถที่จะปลดปล่อยตัวเองในเรื่องของการทำงานศิลปะ สำหรับบางคนนะคะที่ อาจจะยังไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยได้ เต็มที่กับงานศิลปะมากนักเนี่ยเราก็เลยให้เขาได้มีโอกาสทำงาน ผลงานภาพซึ่งเป็นแผ่นใหญ่มากเนี่ยนะคะซึ่งเขาจะต้องทำงานศิลปะร่วมกันนะคะให้เขาได้ใช้ น้ำหนักของสีที่เพิ่มขึ้นได้ใช้อุปกรณ์ศิลปะที่ แสดงความอารมณ์ความรู้สึกเขาได้มากขึ้นอย่างเช่นแปรงอันใหญ่ๆนะคะ เขาจะได้ทดลองที่จะทำในสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าทำเนี่ยนะคะก็จะเปิดพื้นที่ให้เขาเนี่ยได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะผ่านงานศิลปะชิ้นใหญ่ที่เราทำร่วมกัน
เราจะกลับมาคืน ความสมดุลให้กับตัวเราเองนะคะเราจะเคลื่อนไหว นะคะ ผ่านการรับรู้ถึงธรรมชาติที่อยู่ในตัวเรานะคะเราจะกลับคืนสู่ธรรมชาติสู่เนื้อตัวของเราที่ประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลมนะคะจะเป็นการเคลื่อนไหว ตามธาตุทั้งสี่นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเรานะคะ เราจะเริ่มจากธาตุดินนะคะ ค่อยๆกลับไปรับรู้ จากธาตุดิน เราจะค่อยๆกลายร่างเป็นธาตุน้ำ เป็นธาตุไฟ แล้วก็เป็นธาตุลม ในขณะที่เราค่อยๆเปลี่ยนจากธาตุหนึ่งไปเป็นอีกธาตุหนึ่ง ขอให้เราค่อยๆกลายร่างอย่างช้าๆปลอมแปลงสภาพตัวเองค่อยๆเป็นธาตุนั้นอย่างอ่อนโยน ให้เราเคลื่อนไหวในจังหวะของเรา เราอาจจะแช่นิ่งอยู่กับบางธาตุที่เรารู้สึกว่า มันเป็นตัวเรา เรารู้สึกดีกับมัน
ก็จะเป็นโอกาสให้เขาได้กลับ มาสู่สภาวะที่สมดุลอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งก็จะได้ปลดปล่อยตัวเองด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้บูรณาการแล้วก็ได้มีโอกาสเหมือนกับเป็นซินเนจีตัวเองด้วยในขณะที่เขาเคลื่อนไหวผ่านธาตุทั้ง4อันนี้นะคะ